ถ้าเลยมา 15 นาที 15 นาทีจะใช้คำว่า刻นะคะ一刻ก็คือ 10 15 นาทีนะคะ两刻ก็คือ 30 นาทีนั่นเอง三刻ก็คือ 45 นาที เพราะฉะนั้น刻ก็คือทุก 15 นาทีนั่นเองนะคะ11โมง15 ก็จะใช้คำว่า11点一刻นะคะ11点一刻11点一刻นะคะแล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาพูดว่า11点15分นี้ก็ได้นะจริงๆ11:15นี้ก็รู้เรื่องนะ11:15นะ现在几点了现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้ว11:15 11โมง15แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ11点一刻นะคะ11一刻อย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ มันดัดได้หมดนะ55นี้ก็ได้55หรือจะบอกว่า现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ5点一刻นะ5点一刻5โมง15โอเคนะคะ สนใจในส่วนของบทสนทนาทัก @456mbxu จะสอนที่มันง่าย